สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวแบรนด์น้องใหม่ล่าสุดนะครับในวงการชื่อแบรนด์ว่าเหม่ยเหม่ยนะครับนี่แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาจำหน่ายผ้าถุงนะครับแล้วก็กระเป๋าผ้าไทยกิมมิคของแบรนด์ก็คือว่าเขาจะขายเป็นเซตนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อกระเป๋าสีเขียวในลักษณะแบบนี้ก็จะได้รับผ้าถุงนะครับที่เข้าเซตกันถ้าเพื่อนๆซื้อเป็นสีม่วงแบบนี้ก็จะได้รับผ้าถุงที่เข้าเซตด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่มีความสวยงามมากๆนะครับแล้วเขาทำราคาเปิดตัวมาเนี่ยเป็นราคาที่ดีมากนะครับคือเซตละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับก็จะมีไซส์ของผ้าถุงแบบสำเร็จรูปนะครับที่มีการเย็บมีการเข้า pattern แล้วก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ง่ายสำหรับคุณผู้หญิงนะครับจะมีไซส์ตั้งแต่ S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับอันนั้นเป็นราคาแบบเริ่มต้นสำหรับลายผ้าแบบปกติถ้าเป็นลายผ้าที่พิเศษขึ้นมาหน่อยราคาก็จะขึ้นเป็น สี่พันสองร้อย บาทนะครับหรือว่าเป็นลายผ้าที่มีความเป็นพรีเมียมแล้วก็ต้องการที่จะสั่งตัดเฉพาะนะครับก็จะอยู่ที่ rate เก้าพันแปดร้อย บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับค่าจัดส่งในประเทศเนี่ยอยู่ที่หกสิบห้า บาทแล้วก็ค่าจัดส่งทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของเขาเนี่ยเปิดตัวมาแบบน่ารักมากๆนะครับแล้วก็กระเป๋าเนี่ยก็ทำออกมาได้แบบน่ารักทันสมัยนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบามากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของกระเป๋าว่าเขาสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้าสั่งซื้อเนี่ยจะได้รับเซตเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อเนี่ยเซตละ สามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมาเป็นถุงพลาสติกแบบนี้เลยเป็นซิปล็อกนะครับแล้วก็มีการสกรีนแบรนด์นะครับเป็นเหม่ยๆแบบนี้นะครับนี่พอเรารูดซิปดูข้างในเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะครับแล้วก็จะมีผ้าถุงนะครับแล้วก็จะมีการ์ดนะครับก็น่ารักมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของเขานะครับก็จะมีเป็นบทกลอนนะครับนี่แล้วก็เป็นวิธีการดูแลรักษาผ้าต่างๆนะครับก็จะมีการ์ดในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีตัวกระเป๋านะครับอ่ะอย่างใบนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าในลักษณะก็คือเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีผ้าที่เป็นผ้าไทยทั่วทุกภูมิภาคนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นผ้าปาเต๊ะของทางภาคใต้ก่อนนะครับลวดลายก็สวยงามมากๆแล้วก็กระเป๋าเนี่ยอยู่ทรงนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูส่วนที่เป็นผ้าถุงนะครับนี่ผ้าถุงก็สวยงามมากนะครับก็จะมาเข้าเซตกันในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นผ้าถุงที่มีการขึ้น pattern มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการตัดเย็บงานเนี่ยถือว่าเนี้ยบเลยนะครับมีตะขอแบบสาม step นะครับสามารถที่จะปรับได้นะครับแล้วก็มีซิปเป็นลักษณะก็คือเป็นซิปซ่อนทำให้สวมใส่ได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็มีโลโก้แบบนี้นะครับ ซึ่งทางแบรนด์ก็บอกว่ามีการคิดค้น pattern มาเป็นอย่างดีนะครับ มีการเกา pattern มาแบบหลายครั้งมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น pattern ที่ใส่เนี่ยจะมั่นใจได้ว่า หนึ่ง เลยจะช่วยในการเก็บหน้าท้องนะครับ สอง จะเก็บก้นนะครับ สามเนี่ยต้องสามารถสวมใส่ได้สบายนะครับ สวมใส่แล้วต้องดูมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ สามารถที่จะใส่ไปงานต่างๆนะครับ หรือว่าสามารถที่จะใส่ไปลักษณะคือไปวัดก็ได้ไปงานมงคลก็ได้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับ อันนี้ให้ให้ดูความสวยงามของผ้านะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีความสร้างสรรค์นะครับ ในการเอาผ้าไทยนะครับมาทำให้สามารถที่จะอยู่ในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของผ้าถุงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถรีวิวอะไรได้มากนะครับ เพราะว่าส่วนตัวคงไม่ได้มีโอกาสใช้นะครับ แต่ผมก็จะมีภาพของเจ้าของแบรนด์นะครับ ดีไซเนอร์ของแบรนด์นะครับ นั่นก็คือคุณแพรพัชรพิมลนะครับ แน่นอนว่าเป็นเจ้าแม่กระเป๋าหนัง exotic ครับ ตอนนี้คุณแพรก็มีการแตกแบรนด์สินค้าใหม่นะครับ ก็เป็นเหมยเหมยนะครับ ผมมาคุยกับคุณฝนนะครับ คุณฝนซึ่งเป็นดีไซเนอร์ของสุวิมลเนี่ยนะครับ คุณฝนก็บอกว่าตอนที่สร้างแบรนด์เหมยเหมยเนี่ยนะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ Family เนี่ยครอบครัว ไปวัดบ่อยนะครับ แล้วก็คุณแพรก็บอกว่าอยากจะให้ลูกๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณฝน คุณฟ้า คุณรุ่งเนี่ยได้มีโอกาสใส่ผ้าถุง คราวนี้ผ้าถุงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูง ถ้าเป็นผ้าเหมือนผ้าไหมหรือผ้าทออื่นๆ ก็เลยลองไปหยิบเอาเรียกว่าผ้าปาเต๊ะเนี่ยมาตัดเป็นผ้าถุงนะครับ เอ๊ะพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้กระเป๋าที่มี character นะครับให้เข้าเซตกันเพื่อความสะดวกสบายในการไปวัด ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดแบรนด์ที่ชื่อว่าเหมยเหมยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ชื่อเหมยเหมยหรือว่าชื่อแบรนด์เนี่ยก็เป็นชื่อของคุณแพรในภาคภาษาจีนนะครับ ก็เป็นการเฉลยนะครับว่าเอ๊ะเจ้าของแบรนด์หรือว่าดีไซเนอร์ของแบรนด์เนี่ยหรือผู้ก่อตั้งแบรนด์เหมยเหมยนี่ก็คือใครก็คือคุณแพรนะครับเจ้าแม่กระเป๋าหนัง exotic แห่งแบรนด์สุวิมลนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกลายสินค้าหนึ่งนะครับที่มีความน่ารักสดใสนะครับ แล้วก็มาในราคาที่จับต้องได้มากๆนะครับ แน่นอนว่ากระเป๋าทุกใบเนี่ยผลิตมาจากโรงงานของสุวิมลนะครับ มีการตัดเย็บที่มีความประณีต มีความเนียบนะครับ รับรองเลยว่าเพื่อนๆทุกคนต้องประทับใจอย่างแน่นอน คราวนี้ก็ได้เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยรอคอยแล้วนะครับ ที่จะมารีวิวกระเป๋านะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้เห็นความสวยงามก่อนนะครับ นี่ ลายผ้าสวยมากๆนะครับ การตัดเย็บเนี่ยก็เนียบมากๆนะครับ ดูนะครับ นี่มีการวางลายแบบสวยเลยนะครับ นี่ทางด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นกระเป๋าหนึ่งใบจริงๆเนี่ยสามารถถือได้แบบทั้งสองด้านนะครับ สวยทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่ แล้วก็ทางด้านล่างนะครับเซตละ สามพันเก้าร้อย บาท แต่เขาก็มีฟีดมาให้ด้วยนะครับ นี่ตั้งกระเป๋าได้อย่างสวยงาม แล้วก็จะเป็นผ้าแบบผ้ากำมะหยี่นะครับ ทางด้านในนะครับก็จะเป็นช่องโล่งๆนะครับ ก็จะเป็นกำมะหยี่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอยู่ทรง แล้วก็จะมีโลโก้ของแบรนด์นะครับ นี่มีการสแตมป์คำว่าเหมยเหมยแบบนี้นะครับ การตัดเย็บทั้งหมดเนี่ยเนียบมากๆนะครับ สวยทุกมิตินะครับ หมดจดแล้วก็สามารถที่จะวางกระเป๋าเนี่ยตั้งตรงได้นะครับ เวลาที่เราจะวางหรือว่าต้องการที่จะกราบพระอะไรก็แล้วแต่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับ เวลาที่หลายๆคนอาจจะซื้อเพื่อไปวัดนะครับ หรือว่าจะถือชิคๆในกรุงเทพก็ได้นะครับ นี่ สีนี้ก็สวยนะครับ น้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยคือเบาจริงๆนะครับ ผมเนี่ยเอาตราชั่งนะครับ ไปลองชั่งดูกระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยหนักเพียงแค่สามร้อยกรัมเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่สีนี้ก็สวยนะครับ เป็นสีส้มสดใสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับ นี่ มาดูถึง anatomy ของกระเป๋านะครับ กระเป๋านะครับฐานเนี่ยตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ความยาวนะครับ ประมาณนะครับที่ผมวัดเองอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ฐานตรงนี้นะครับ ส่วนสูงนะครับจะอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของกระเป๋าจะอยู่ที่ เก้า เซนติเมตรนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงนี้ เก้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนหูกระเป๋านะครับด้านบนจนถึงทางด้านล่างเนี่ยก็คืออยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีโครงนะฮะตามสไตล์ของแบรนด์เขาเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยกระเป๋าต้องสวยงามในทุกมิติยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับ สอง คือต้องตั้งโชว์แล้วสวยนะครับ ใส่ของง่ายใช้งานได้จริงนะครับ และสุดท้ายก็คือสามารถที่จะถือได้หิ้วได้นะครับ โครงทางด้านบนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นทรงนะครับนี่แล้วก็จุของได้เยอะ สามารถที่จะเขาเรียกว่าล็อกแบบบริเวณข้อศอกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะใช้งานเวลาที่ล้วงหยิบของต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ คราวนี้ผมจะลองใส่ข้าวของให้เพื่อนๆดูบ้างดีกว่านะครับ เขาใส่อะไรได้บ้าง สมมุตินะครับ เราต้องการเป็นแบบ ชิลๆนะครับ ไปดูมิวเซียม ไปไหว้พระ ไปทัวร์ ไปอะไรก็แล้วแต่ หรือไปเดินในห้างสรรพสินค้าอยากมีขวดน้ำนะครับ นี่ ใส่ขวดน้ำได้เลยครับ หนึ่งขวด สบายๆ และเหลือที่อีกเยอะมากนะครับ แต่จริงๆผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆใส่ของเยอะนะครับ นี่ถึงแม้ว่ากระเป๋าเขาจะมีความแข็งแรงมีความทนทานเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะใส่ของเยอะจนเกินไป แต่นี่เอามาลองใส่ให้ดูว่าสามารถใส่ขวดน้ำได้นะครับ สบายๆ แล้วก็หยิบออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเลือกจะพกขวดน้ำเนี่ยอาจจะต้องเลือกพกเป็นขวดที่เล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับอ่ะมาลองใส่กันดูมีอะไรบ้างสมมตินะครับ มีกระเป๋าสตางค์นะครับ อันนี้ผมก็หาของเท่าที่ผมพอจะมีนะครับเพื่อนๆอ่าเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ มีกระเป๋าสตางค์นะครับ กล้องไม่ซูม มีเป็นเหมือน card holder นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ใส่ลงไปได้นะครับมีอะไรอีกสมมุติอ่ะสาวๆมีตลับแป้งนะครับใส่ไปได้นะครับมีแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับ สบายมากนะครับมีลิปสติกนะครับ มีเศษสตังค์สมมุติอ่ะไปทำบุญนะครับมีเศษสตังค์หรือโทรศัพท์มือถือนะครับขนาดใหญ่เครื่องใหญ่ใส่ได้เลยสบายๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่แว่นตานะครับอ่าบางครั้งเนี่ยมีแว่นตาแว่นสายตาผู้ใหญ่นะครับสามารถใส่ทุกอย่างเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุของเยอะมากนะครับหยิบใช้ของง่ายมากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะหิ้วแล้วก็ถือแบบนี้ได้เลยนะครับ กระเป๋าก็ค่อนข้างที่จะมีความดูแข็งแรงทนทานดีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่ควรที่จะใส่ของเนี่ยเยอะจนเกินไปนะครับเอาแค่พอดีพอดีนะครับเท่าที่เราต้องการจะใช้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ผมพยายามลองใส่ให้เพื่อนๆดูว่าความจุของเขาเนี่ยประมาณนี้นะครับนี่ จะตรงกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นเซตที่ผมคิดว่าซื้อเป็นของขวัญเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่นะครับในเทศกาลต่างๆเนี่ยได้ดีมากนะครับแล้วก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสใส่ผ้าไทยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเขาก็เปิดตัวเป็นผ้าปาเต๊ะของภาคใต้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบใบไหนนะครับก็จริงๆสามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับแล้วก็สามารถที่จะทักไปสอบถามทางแบรนด์ใน Line ได้เลยนะครับก็ผมคิดว่าราคาเนี่ยน่ารักมากๆนะครับได้ทั้งผ้าถุงนะครับแล้วก็ได้กระเป๋าด้วยนะครับในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่เรียกว่าสามารถที่จะซื้อเอาไว้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสาวๆที่อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ผ้าถุงผมว่าก็ซื้อไปเลยนะครับก็คือซื้อเพื่อที่จะมีกระเป๋าหนึ่งใบแบบนี้ก็คุ้มค่าแล้วนะครับสำหรับใบนี้ผมเองก็สอบถามทางแบรนด์ว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะได้เฉพาะกระเป๋าเนี่ยเขาขายหรือเปล่านะครับเขาไม่ขายนะครับเขาจะขายแบบเป็นเซตเท่านั้นนั้นแปลว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะแล้วแต่บางคนอาจจะชอบลายของผ้าถุงบางคนอาจจะชอบลายกระเป๋านะครับอย่างถ้าเป็นของผมเนี่ยผมจะเลือกลายจากกระเป๋าก่อนนะครับให้เป็นนางเอกนะครับแล้วก็ลายของผ้าถุงเนี่ยเขาก็จะแมทช์ให้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นชอบใบไหนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแคปหน้าจอได้เลยหรือว่าไปสอบถามหรือว่าไปติดตามใน Instagram ของแบรนด์เหม่ยเหม่ยได้นะครับในบทวิเคราะห์นะครับผมก็คิดว่า แบรนด์เหม่ยเหม่ยเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่ามาจากตัวตนของเจ้าของแบรนด์เลยนะครับทั้งคุณแพรนะครับแล้วก็ทั้งคุณฝนนะครับที่ อยากจะหา โอกาสให้สาวๆยุคใหม่หรือว่ารุ่นใหม่เนี่ยได้มีโอกาสใส่ผ้าไทยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สนุกกับการแต่งตัวอย่างมีสไตล์ในราคาที่เข้าถึงได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีโรงงานในการผลิตเป็น in-house ของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็เลยอยากจะให้ช่างเนี่ยได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทำสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคนไทยและบางครั้งข้าวของเหล่านี้ครับอาจจะกลายเป็นของที่ได้รับความนิยม ในระดับโลกนะครับโดยเฉพาะหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีบริการจัดส่งแบบทั่วโลกอยู่แล้วนะครับมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการชิปปิ้งของไปทั่วโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อเพื่อเป็นของฝากหรือว่าเป็นของขวัญนะครับแล้วก็เวลาที่ใครได้รับเนี่ยพอเข้าไปดูใน Instagram ก็จะเห็นความสวยงามนะครับทำ styling ภาพต่างๆได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เอาความเป็นตัวตนของเจ้าของแบรนด์เนี่ยนะครับมาดัดแปลงมา twist นะครับแล้วก็มาสร้างสรรค์งานที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระดับเจ้าของแบรนด์เขาเป็นคนใส่เองแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เปิดตัวเองเนี่ยแน่นอนว่าของต้องดีมีคุณภาพและก็สวยงามอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็อยากจะฝากแบรนด์เหม่ยเหม่ยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเนี่ยก็แวะมาช่วยทำรีวิวนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมผ้าไทยนะครับทำให้แบบว่าตอนนี้เขาเล่นกับผ้าที่อยู่ในภาคใต้ผมคิดว่าก็ทำให้ผ้าเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เรียกว่าชุมชนเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือในการผลิตผ้านะครับอย่างผ้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับมีทั้งเป็นแบบที่เรียกว่าเป็นพิมพ์ลายแล้วก็จะมีผ้าที่เป็นแบบเหมือน pattern ยากๆเป็น Exclusive นะครับเป็นลวดลายที่เขาต้องใช้เทียนในการวาดนะครับอันนั้นเนี่ยราคาก็จะสูงนะครับก็จะมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นผมว่าก็เป็นการสนับสนุนชุมชนในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ช่อง MARTINPHU เองก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ และท้ายคลิปนะครับผมก็อยากจะลาคลิปนี้ไปด้วยบทกลอนเพราะๆนะครับที่เวลาเพื่อนๆเนี่ยซื้อกระเป๋าแล้วก็ผ้าถุงในเซตนี้จะได้รับบทกลอนนี้ไปด้วยนะครับเขาเขียนว่าพัสตราภรณ์แพรพันอันอ่อนหวานนี่คืองานประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ ประสบการณ์บรรพชนคนสามัญ ก้าวสู่ฝันพัฒนาปัญญาไทย เป็นแบบอย่างของดีมีคุณค่า งามต้องตาค่านิยมสมสมัย เหม่ยเหม่ยประจงจัดคัดด้วยใจ เพื่อสาวไทยปลื้มเปรมสุขทุกคืนวัน วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ